อันนี้คือต้องทำเสียงน่ารักน่ารักใช่ปะ พี่คะ พี่คะ หนูชอบพี่นะ พี่ไม่ชอบหนูหรอ แต่หนูชอบพี่มากๆเลยนะ
ต้องวิ่งเข้าไปและบุกเข้าไปกว่านี้ ของที่อยากที่อยากได้ก็ต้องพูดไปฉันต้องการความขี้กลัวมันฉันน่าเบื่อไม่งั้นเรื่องนี้คงไม่เหลืออะไรสบายใจ